ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางวัดพระธาตุดอยสุเทพ ยู เอส เอ เมืองชิโนฮิล มลรัฐแคลิฟอร์เนีย ได้จัดกิจกรรมการทำบุญอายุวัฒนมงคล ท่านพระครูวิเทศกัลยาณธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ยู เอส เอ สำหรับในงานนั้นจะมีการทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเพล ฟังพระธรรมเทศนา และก็จะมีการปลูกต้นสน เพื่อเป็นรั้วป้องกันสิ่งต่างๆ และมีการแจกของเพื่อที่จะช่วยเหลือบุคคลที่ประสบภัยโควิด สิบเก้า และมีการแจกโรงทาน ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทั้งหลายมาร่วมทำบุญในวันและเวลาดังกล่าว ขอเจริญพร